ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำปลาหมึกนะครับ ยำปลาหมึกแบบง่ายๆ นะครับ นี่ก็คือคางปลาหมึกครับ นี่เราก็สิมาหั่นนะครับ หั่นเป็นตอนนะครับ เป็นตอนเล็กตอนใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ นี่นะครับ กระดูกอ่อนปลาหมึก นี่กรึบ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 เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สิมาหั่นเป็นตอนนะครับ นี่ เป็นตอนประมาณนี้นะครับ ปลาหมึกของเรานะครับ เราจะหั่นเพื่อแบบเราไปลวกนะครับ มันก็จะได้แบบสุกง่ายๆ นะครับ ชิ้นก็จะเล็กลงแบบเอาพอดีคำอะครับ ครับ ในเมื่อเราหั่นเป็นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่กะละมังไว้นะครับ และเราสินำลงไปลวกนะครับ นี่ เอาไปลวกเลยครับ นี่หม้อก็เดือดๆ บุดๆๆๆ นะครับ ลวกเลยครับ ลวกเลย ปิดฝาไว้ ปลาหมึกก็หดแล้วนะครับ นี่ สุกแล้ว ครับ แล้วก็จะหินน้ำปลาหมึกออกนะครับ นี่ และเราก็จะได้ปลาหมึกลวก นี่ ว้าว เทใส่ภาชนะได้เลยนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับ ผงนัว แล้วก็สิฝานเป็นแว่นนะครับ นี่เป็นแว่น เป็นแว่นแบบนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ใส่เป็นแว่นนะครับ ส่วนที่เหลือมะนาวของเราก็จะบีบลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะครับ นี่ วัว ครับ ต่อไปนะครับ พริกป่นนะครับ เราใส่ 1 ช้อนนะครับ 2 ช้อน ใส่หมดเลย ประมาณ 3 ช้อนนะครับ เอาเผ็ดๆ นะครับ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แบบง่ายๆ นะครับ สไตล์เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ น้ำจิ้มก็ประมาณครึ่งขวดก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ น้ำจิ้มครึ่งขวด ผักชีใบเลื่อย เราหั่นแบบยาวๆได้เลยนะครับ ใส่ยำครับ นี่ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันก็จะคนยากหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาหมึกของเรามันเยอะนะครับ วันนี้ ประมาณนี้นะครับ โอ้ น่ากินมากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะเป็นการซีมนะครับ ซีม นี่ เบิ้ลนะครับ เบิ้ลอีกคำนะครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ครับ เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะครับ ครับ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ นี่ยำปลาหมึก ซามบักใหญ่เลยนะครับ นี่เราตักแบบนี้ดีกว่า วันนี้เราใช้หนวดหมึกนะครับ ไป ทานได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบยำปลาหมึก จานบักใหญ่เลยนะครับ นี่ เราก็จะกินได้เลยนะครับ กรุบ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  เราสิใช้ช้อนแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสิโซนง่ายนะครับ นี่ นี่เป็นเอ็นปลาหมึกนะครับ คางปลาหมึก นี่จะมีกระดูกอ่อนนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ กึบกึบกึบดีนะครับ จิ้มจิ้ม มะนาวจี๊ดๆ ครับ ก็พอประมาณนี้นะครับ วันนี้ อิ่มครับ อร่อยครับ เอ็นของปลาหมึกนะครับ จะกรึบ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  เข้ากันดีกับน้ำยำมากนะครับ อร่อย เผ็ด ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ในช่องเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ ไป ปิดคลิปแล้ววันนี้ เจอกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะทำคลิปอะไร วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ